ครูแหม่มคะตอนนี้น้องชอบจับอวัยวะเพศมากค่ะ เราต้องดูสาเหตุว่าหนึ่งเรื่องการเสียดสีไหมสัมผัสเนาะเวลาที่เด็กๆพัฒนาการช้าแล้วมีพฤติกรรมแสดงออกบางอย่างเกิดขึ้นน่ะเราต้องมาดูว่าเรื่องสัมผัสเป็นยังไงกางเกงในระคายเคืองไหมเนื้อสัมผัสของกางเกงในเป็นยังไงขอบรัดเกินไปไหมจับรู้สึกเพลินเหรอแสดงว่าทีแรกรู้สึกแปลกพอไปจับแล้วรู้สึกเพลินค่ะบางคนก็จะจับตอนดูทีวีตอนตัวเองเผลอๆบางคนก็จะจับตอนกำลังรู้สึกง่วงนะคะบางคนก็จะจับแบบรู้สึกกังวลบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยตัวเองสบายใจก็จับไปอะไรอาจจะมีหุ่นตุ๊กตาให้รู้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้นะคะแล้วก็เบี่ยงเบนเรื่องของการเล่นให้เขาใช้มือเพื่อเล่นนะคะใช้มือเพื่อปั่นดินน้ำมันบีบของเล่นตัวต่อใช้ตัวต่อของเล่นที่ใช้มือเยอะๆนะคะตีตบแปะนะคะเล่นน้ำเล่นทรายเหล่านี้ของเล่นที่เบี่ยงเบนความสนใจเนาะให้มือได้ทำงานตลอดเวลาหรือว่ามี spinner ให้เขาหมุนเล่นแบบนี้ทดแทนได้นะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัวกระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์วิดีโอคอลให้คำปรึกษาหรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา